สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ชุดเครื่องเจียร์สายอ่อนนะครับ ยี่ห้อ ingco รุ่น MG หนึ่งสามศูนย์เก้า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์สายอ่อนนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีกล่องใส่เครื่องมือนะครับหนึ่งอัน แล้วก็ ชุดสายเจียร์อ่อนนะครับหนึ่งอันนะครับ ตัวเครื่อง ชุดอุปกรณ์ตามรูปนี้เลยนะครับ แปรงถ่านหนึ่งคู่ กล่องใส่เครื่องมือนะครับ ใบประกันแล้วก็คู่มือการใช้งาน โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคเครื่องนะครับกำลังวัตต์นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีนะครับ ใช้ไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แกนจับดอกนะครับคือ สามจุดสอง มิลนะครับ ตัวเครื่องนะครับสามารถปรับสปีดจากตรงนี้ได้นะครับ จะปรับได้ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดระดับนะครับ เบอร์หกกับเบอร์เจ็ด โอเค เดี๋ยวผมจะมา กดฟังเสียงของเครื่องให้ดูนะครับ ตัวเปิดปิดของเครื่องนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ on off on off อยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเครื่องกันนะครับ นะครับ ปรับระดับขึ้นมาเรื่อยๆ นี่คือระดับที่แรงที่สุดนะครับ โอเค ตัวเครื่องจับถนัดมือมากนะครับ อ่าโอเค ถ้าเราต้องการเจียในที่แคบนะครับ เราก็ นำสายตัวนี้นะครับ มาต่อกับเครื่องได้เลยนะครับ ก็จะออกไปเป็นเครื่องเจียสายอ่อนนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ